สุรินทร์จะเห็นเนี่ยค่ะว่าช้างน่ารักมาก
สวัสดีครับเลย
ยกมือด้วย
ยก
วันนี้หน่อยแล้ว
สวัสดีครับ
วันนี้ครับเร็วเนี่ยค่ะว่าช้างเนี่ยช้างช้างเนี่ย
ไม่หวัดดียาย
ไม่วันนี้กล้องอ่ะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมเรานักรบอย่างนี้ก็เป็นนักเรียนจาก ราชมงคลนะคะแต่ทุกคนเนี่ยค่ะพร้อมวันนี้หลังจากที่เราเดี๋ยวเราสู้รบเสร็จเราก็ไปถวายของที่วัดกัน
เอา ครับ แล้วเราตื่นทำไมครับ ตื่นทำไมครับถอยมาครับถอยมาอย่าไปถ่ายอยู่ใกล้ๆเลยเวลานี้หนช้างร้อง อยู่ฝั่งนู้นเขาตื่นอยู่ฝั่งนี้
อธิบายดิ ยายอธิบายหน่อย
ว่า
ที่เสียงดัง
เสียงดัง ทางลงอยู่ฝั่งนู้นมีคนทางนี้ถ่ายรูปกันเลยวิ่งหนี เลยเตลิดไปว่าสีด่าง
แปลว่าอะไรนะ
สีด่าง พูดตรงๆเลย
น้อง ก่อนลงช่อง5นะเอาลง YouTube ท้องถิ่นทั่วไทย ท้องถิ่นทั่วไทย
สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับเอี๋ยวลั่นทุ่งนะคะสวัสดี FC ทุกคนนะคะ อันนี้ก็ <coughs> จะเป็นงาน ที่แบบให้อาหารช้างนะคะบุฟเฟ่ช้าง จะเป็นรถที่มีแต่แบบโอ้ดูสิมีแตงโมข้าวโพดแครอทมะเขือเทศอันนี้ช้างกินได้หมดเลย ผลไม้นะคะช้างกิน นะทุกอย่างเป็นธรรมชาติช้างกินได้นะคะ มีแอปเปิลมีถั่วฝักยาวเขาแบบตกแต่งรถได้สวยงามมากเลยค่ะ ตกแต่งรถได้สวยงามมากเลยนะคะอันนี้ นี่ก็เดี๋ยวกำลังตั้งขบวนอยู่นะคะขบวนยังไม่เริ่มนะคะกำลังเริ่มตั้งขบวน ก็ ขบวน ก็สวยงามมากค่ะอลังการมากเลย ขบวน จะมีนางรำด้วย มีมโหรีมีเครื่องเสียงนะคะ อันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะมาให้ FC ชมกันนะคะ เยอะแยะมีทั้ง ชาวไทยชาวต่างชาติก็มานะคะ ก็ สุรินทร์นะคะ อันนี้ก็ที่สุรินทร์นะคะ ช่างเอี๋ยวก็อยู่ข้างหลังนะคะพอดีช่างเอี๋ยวให้มา ถ่ายให้นะคะ ให้ถือกล้องถ่ายให้ น้องช้างเยอะแยะเลย <coughs> ก็ นี่น้องๆค่ะน้องๆน้องๆน่ารักก็มาร่วมนะคะ น้องๆก็มาร่วมขบวนด้วยนะคะน่ารักมากเลย อ้าว ร้องแล้ว <laughs> ร้องแล้วคนนั้น นี่นะคะขบวนอันนี้ช้างแฟนซีนะคะ อันนี้จะเป็นขบวนช้างแฟนซีน่ารักค่ะน่ารักโอ้โห มีแต่น้องน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ก็ สวัสดียามเช้านะคะสุรินทร์นะคะยังอยู่กันที่สุรินทร์อยู่ อันนี้ก็น้องๆนะคะอีกโรงเรียนนะคะมาร่วมขบวนเช่นกัน เป็นเทศกาลเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ งานหนึ่งนะคะของประจำปีจังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่ก็ เรามา ชมบรรยากาศกันนิดนึง เดี๋ยวขอเก็บภาพหน่อยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะมหัศจรรย์งานเลี้ยงช้างประจำปี 2565 นะคะ ก็อันนี้จะเป็นวงมโหรีนะคะอันนี้จะเป็น จุดเริ่มของขบวนจะมี วงดุริยางค์นะคะวงดุริยางค์แล้วก็ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นต่อด้วยขบวนมหัศจรรย์งานเลี้ยงช้างจะเป็นขบวนน้องช้างช้างแฟนซี แล้วก็จะเป็นช้างศึกอยู่ข้างหลังนะคะ ก็ มีช่อง 5นะคะช่อง 5มาถ่ายทำก็มี นี่ก็ โอเคนะคะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนะคะก็ ฝากติดตามต่อกันได้งานช้างยังมีถึงวันที่ 20 นะคะ 19 20 จะเป็นโชว์นะคะโชว์แสดงช้างนะคะ แสงสีเสียงนะคะมีกลางวันกลางคืน ก็ ว่างก็มาเที่ยวชมกันได้นะคะ คนเยอะมาก น้องน่ารักอ่ะ อันนี้ก็ จะเป็นบรรยากาศนะคะขบวนกำลังตั้งขบวนนะคะเตรียมเพื่อจะเริ่มขบวนนะคะ เราก็จะพาเดิน ดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ ตั้งแต่ด้านหลังมาก็มีผู้คน เยอะแยะนะคะข้างทางนะคะข้างถนน มาดูมาให้กำลังใจกันน้องช้างนะคะมาดูการแสดง งานใหญ่ น้องๆ ดูเขาได้ยินเสียงดนตรีนะคะ เขาเต้นแล้วค่ะน้องช้างเต้นแล้วค่ะ ดูสองเชือกนั้นนะคะ เต้นใหญ่เลย เสียงดนตรีเริ่มนะคะ ดนตรีเริ่มน้องช้างก็เต้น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  เออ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  มันใหญ่เลย ก็ เป็นอะไรที่น่ารักนะคะ เราเห็นเนาะช้างสัตว์แสนรู้เต้นได้หรือเราไปดูที่ตรงไหนก็ น่ารักดีค่ะน่ารักดี อันนี้น้องๆนี่ก็ให้กำลังใจนะคะเต้น ข้างทางนะคะ นี่น้อง น้องๆก็เต้นเต้นเต้นไปด้วยนะคะ นี่มีน้องๆเคาะสามช่าด้วยอีกต่างหาก มีเคาะสามช่าด้วยนะคะ เยอะค่ะเยอะข้างทางข้างเนี่ยค่ะข้างสองข้างถนนนะคะ ก็มีน้องมาให้กำลังใจกันเยอะแยะเลย โอเคค่ะ ก็ นี่ก็ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนิดนึงนะคะยามเช้ายามเช้า โอ้น้องก็ยังเต้นอยู่เลยเต้นเต้นเต้น สนุกใหญ่เลยนะคะโลเสียงโอ้โหโอ้ควานจะตกไหมนะ โอ้โห เอาสะบัดเข้าไป มันใหญ่เลยมันจริงๆโอ้โอ้โอ้ โอเคค่ะ คลิป นี่ก็ ฝากไว้เท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เอมมี่มาดูช้างแล้วตรงนั้นมันมองไม่เห็น โทษนะคะหนูขอไปนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นขบวนพลายบัวบานนะคะ
に行く時の成功を祈って、
ค่ะ นี่ก็
お祈りする儀式が行われます。
อยู่ตรง
Agam house or spirit house. It is believed that this is house the ghost that can protect the whole family and then also the community.
ใจกลาง เมืองนะคะจังหวัดสุรินทร์จะเป็นวง เวียนนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะของการ เลี้ยงช้างโต๊ะจีนนะคะ
ครับขณะนี้ท่านประธานในพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
อันนี้ก็จะเป็นศาลประกรรมนะคะก่อนที่เราจะทำพิธีแล้วก็จะมี
พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านกำลัง
ไหว้นะคะไหว้ประกรรมนะคะมี
ร่วมการจุดธูปเทียนและก็ทำพิธีเส้นศาลประกำอยู่นะครับ
องค์ปู่
ค่ะซึ่งในวันนี้นะคะการประกอบพิธีเส้นสารประกรรมนั้นนะคะจะประกอบพิธีโดยหมอช้างรุ่นสุดท้ายของจังหวัดสุรินทร์นะคะถ้าพูดถึงตำนานตำแหน่งของหมอช้างนั้นนะคะก็อยากที่จะได้เรียนให้ท่านผู้มีเกียรติได้รับทราบนะคะว่าในส่วนของตำแหน่งหมอช้างของจังหวัดสุรินทร์นั้นมีลำดับดังนี้นะคะลำดับที่1นะคะถือว่าเป็นหมอช้างที่
ปูชนียบุคคลนะคะมีปู่แล้วก็มี นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะเราถ่ายบรรยากาศ
มีความรับสูงสุดนะคะนั่นก็คือครูบาใหญ่เป็นหมอช้างอันดับสูงสุดโดยในแต่ละพื้นที่จะมีเพียงคนเดียวสามารถประกอบพิธีกรรมทุกอย่างในนามของพระครูได้และเคยจับช้างป่าได้ตั้งแต่ 10ถึง 15 ตัวขึ้นไป
นี่นะคะ ก็ เยอะแยะ มากเลยผู้คนนะคะท้องฟ้าเปิดนะคะ
ลำดับต่อมานะคะลำดับที่2คือครูบาคือหมอสดำที่รับการแต่งตั้งจากครูบาใหญ่ให้เป็นหัวหน้ากองในขบวนช้างต่อค่ะ
นะคะ
และ
เราก็เอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะ
หม อสดำนะคะเป็นหมอช้างเบื้องขวาที่ได้รับการแต่งตั้งเคยจับช้างป่าตั้งแต่6ถึง10
FC ทุกคนนะคะ
ตัวหมอเสดียงเป็นหมอช้างเบื้องซ้ายที่ได้รับการแต่งตั้งเคยจับช้างป่าได้ตั้งแต่1ถึง5 ตัวหมอจาคือหมอช้างใหม่ที่ได้รับการแต่งตั้งแต่ยังจับช้างป่าไม่ได้เลยส่วนมะก็คือผู้ช่วยหมอช้างซึ่งจะนั่งอยู่ท้ายของช้างต่อทุกเชือกนั่นเองค่ะ
ครับตอนนี้นะครับท่านช้างเมื่อสักครู่ครับขอรับท่านสสประกรณ์ครับบุ้งเจริญพรครับสสคนบ้านเราก็กำลังนำทัพของดาราศิลปินดาราทางช่องเจ็ดสีนักฟุตบอลที่จะมีการเตะแข่งขันฟุตบอลในช่วงค่ำของวันนี้ครับ
ค่ะ
ร่วมงานในพิธีด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะคะ
ขอเสี ยงปรบมือด้วยครับท่านนำทีมโดยท่านสสประกรณ์มุ่งเจริญพรนะครับแล้วก็ทัพดาราจากช่องเจ็ดสีนะครับมากันเยอะเลยครับ
เอาละค่ะซูมดูเลยนะคะว่าวันนี้มีใครมาบ้าง
Ladies and gentlemen, please welcome the Member of Parliament and then also movie star from Channel 7.
ค่ะ
こちらのタイのテレビの放送局7チャンネルで、ドラマとかに出演していらっしゃる、
นี่นะคะก็จะเป็นมีดารานะคะนักแสดงจากช่อง 7นะคะก็มาร่วมด้วยนะคะ
俳優の方たちがゾウさんに乗って入ってきたようです。どの方？
มีหลายคนเลย
Ritual ceremony is a very sacred ceremony.
นี่ก็
It is very important for the leader of the ceremony must be the headmaster of the elephant whisperer, which is right now the last one already passed away, but there are many ranks of the elephant whisperer.
นะคะ นี่ก็บรรยากาศนะคะ
ในขณะนี้นะคะท่านประธานในพิธีนะคะพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรตินะคะก็ได้ประกอบพิธีเส้นศาลประกรรมอยู่ที่บริเวณศาลประกรรมนะคะด้านอนุสรณ์ช้างนะคะแล้วก็ในส่วนทางฝั่งที่เป็นทางด้านซ้ายมือของอัฒจันทร์นั้นนะคะก็ได้ต้อนรับเหล่าดารานักแสดงจากช่อง 7สี
โอเคค่ะนี่ก็เอาภาพบรรยากาศมาฝากนะคะมาฝากเพื่อนๆชาวเพจนะคะ
นะคะทีมฟุตบอลดารา นำโดยท่านประกรณ์มุ่งเจริญพรนะคะ
ชาว YouTube นะคะช่องเอี๋ยวลั่นทุ่งนะคะ
นำทัพนักกีฬา ดาราเข้าสู่บริเวณ
เยอะมาก
การเลี้ยง
ผู้คนนะคะ
ต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้างในขณะนี้ค่ะ
在大家收看的游行就是特别游行，按照从泰国非常有名的明星。
Ladies and gentlemen, please be careful if you are holding umbrella or something that is sharp like what the mahout are using, it's a threat to the elephant. Please do not approach too close to the elephant.
เย็นน้ำในเขาอยู่เย็นเป็นสุขเลยขึ้นน้ำนาอ่อนบุญนับทีเด้อ เพราะ สู้ให้นะ
今ゾウさんがたくさん入って。
จากลูกอ่อนอ่อนเจ้า ยาเรียกอ่อนตลอดปลอดภัย ยันกันเรื่องกันดาวอาเจียงอ่อนได้บุญปอซอกพนักได้
นี่ก็กำลังจะเป็นพิธีนะคะสวดกำลังเริ่มนะคะสวด
ยาจีนน้ำในอ่อนบุญตลอดเด้อ นี่จะตัวจ่ามีพ่อมีคนโอ้ยจ่าเรียกตาก็วัดดอกเรื่องวัดดานเลยจ่าลาเราเจโกบอลกดวีเนบะเอจีจีน้ำในอ่อนก็โชคกันลับกัน
ไหว้ศาลประกรรมนะคะ
ขึ้นเงินได้หมื่นขึ้นแสนให้ได้แสนขึ้นล้านให้ได้ล้าน เจ้าที่เจ้าบุญวันเจ้าบุญนะนายว่าเมื่อ นะ
ครับขณะนี้ก็
ก็จะเป็น การไหว้ศาลประกรรมกันนะคะ
คุณหมอ หรือครูบาใหญ่นะครับกำลังทำพิธีเส้นสังประกรรมบริเวณขนช้างด้านข้างอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีโอจาวาอยู่นะครับ
นะ ก็จิตน้ำในอ่อนอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ เราก็สอนเลยเราคุณคนก็ในเรื่องพ่อสอนในลูกตาตัวด้วยอยู่จากอยู่วัดเมืองอ่อนเมืองเจ้า
อยู่ในขั้นของการเสี่ยงทาย ทาไก่ นะครับ
ก็เจ้า